บัมเบิลนะคะก็จะตั้งชื่อให้เด็กกำพร้าคนนี้ค่ะว่า Oliver Twist ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาตั้งชื่อจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ เขาคิดชื่อเรียงตามตัวอักษรค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Oliver Twist หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนค่ะ แล้วก็เล่มที่พิงอ่านนะคะ เป็นเล่มที่มีแปลคำศัพท์ภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด ค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของเด็กผู้ชายกำพร้าคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าโอลิเวอร์นะคะ เขาต้องอาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าค่ะ ยากจนมากๆ เราไปดูเรื่องผจญภัยของโอลิเวอร์กันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือหัดอ่านเล่มนี้เป็นวรรณกรรมระดับโลกเลยค่ะ Oliver Twist หนุ่มน้อยหัวใจทรนงนะคะ เล่มนี้พิงก็ซื้อมาจาก ซี เอ็ด ค่ะ หนังสือฝึกอ่านนอกเวลาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับภาษาสอนอยู่ด้านหน้าด้วยเรื่องของการใช้ tense นะคะ แต่ว่าคราวนี้จุดดีของมันก็คือเราจะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ค่ะ สมมุติว่าถ้าเราติดคำไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะมองไปด้านขวามือหรือว่าซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นคำศัพท์เลย อย่างเช่น nobody baby ค่ะ ก็คือเด็กที่ไม่มีใครดูแลนะคะ ก็คือเด็กกำพร้านั่นเองค่ะ ก็มีผู้หญิงคนนึงนะคะ เขาเดินผ่านสถานสงเคราะห์ค่ะ แล้วเขาก็มาคลอดลูกนะคะ พอคลอดลูกเสร็จปั๊บ แม่ก็ตายทันทีค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ เขาก็รับเด็กคนนี้ไป แต่ว่าก่อนตายเนี่ย เขาก็เอาจี้ทองของแม่เนี่ยขโมยเก็บไว้ด้วยค่ะ ที่สถานเด็กกำพร้าแห่งนี้นะคะ มีผู้ดูแลชื่อมิสเตอร์บัมเบิลค่ะ เป็นผู้ชายที่รูปร่างอ้วนหน้าตาน่าเกลียดแบบนี้ค่ะ บัมเบิลนะคะ ก็จะตั้งชื่อให้เด็กกำพร้าคนนี้ค่ะว่า Oliver Twist ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาตั้งชื่อจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ เขาคิดชื่อเรียงตามตัวอักษรค่ะ หนังสือก็จะแบ่งเป็นบทนะคะ บทต่อไปก็จะเมื่อโอลิเวอร์เขาโตขึ้นแล้วค่ะ เขาก็จะอยู่ร่วมกับเด็กคนอื่นๆ ที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้เขาก็หิวมากๆเลยค่ะ ในกลุ่มเด็กกำพร้านะคะ เขาก็จะมาจับฉลากกันนะคะ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า draw straw หรือว่าจับไม้สั้นไม้ยาวว่าใครจะเป็นไปเป็นคนขออาหารมากขึ้นนะคะ กับ มิสเตอร์บัมเบิลค่ะ ซึ่ง มิสเตอร์บัมเบิลเนี่ยเขาก็ไม่ชอบให้เด็กๆมาขออาหารเพิ่มอยู่แล้วนะคะ ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบรรยายไว้นะคะ ว่าตอนที่โอลิเวอร์ออกไปขอเนี่ยเขาตัวสั่นมากๆเลยค่ะ เขากลัวมากๆ ไม่อยากจะขอเลย แต่ว่าเขาจับได้ไม้สั้นนะคะ เขาก็เลยต้องถูกทำสิ่งนี้ค่ะ อ๋อ พิงลืมบอกไปนะคะว่าหนังสือเรื่อง Oliver Twist เนี่ย ถ้านับจากอายุนะคะของผู้แต่งแล้วเนี่ยเขาตายไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแล้วค่ะ แล้วมันก็ยังเป็นหนังสือที่สนุกนะคะ แล้วก็ถึงถูกถ่ายทอดมาถึงปัจจุบันค่ะ อยากจะให้เด็กๆไปอ่านกันค่ะ โอลิเวอร์นะคะ เขาก็ถูกทำร้ายร่างกาย แล้วก็ ถูกขังด้วยค่ะ ตอนด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไปขออาหารเพิ่ม chapter ที่สามนะคะ จะเป็นเรื่อง Run Away หรือว่าหนีค่ะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่า โอลิเวอร์เนี่ยเขาจะหนียังไงค่ะ ในเล่มนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ บทค่ะ แล้วทุกหน้านะคะ ก็คือจะเป็นภาพที่มันสีสดใส แล้วก็มีคำศัพท์ที่ยากๆนะคะ แปลอยู่ตลอดเลยนะคะ จะสังเกตได้ที่ด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายของหนังสือค่ะ แล้วตอนจบนะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับประวัติผู้เขียนค่ะ คุณชาร์ล ดิกเคนส์ค่ะ เขาอาศัยอยู่ที่กรุงลอนดอน ในสมัยสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียด้วยค่ะ ก็จะมีศัพท์จากเนื้อเรื่องอยู่ด้านท้ายนะคะ แล้วก็จะมี แบบฝึกหัดค่ะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ยี่สิบ ข้อ แล้วก็จะมีเฉลยอยู่ด้านล่างค่ะ หนังสือเรื่องหนังสือชุด ซี เอ็ด Young Reader นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้ หนึ่งนะคะ เรื่องราวเขาสนุก สอง เป็นภาพสี แล้วก็ สาม ราคาไม่แพงด้วย พิงอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจเล่มไหนจริงๆยังมีอีกหลายเล่มมากๆเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็ลองไปหาอ่านดูกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ